สายกีต้าร์มันมีอายุการใช้งานของมันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ขาดสักทีฉันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับเป็นโค้ชสอนกีต้าร์ออนไลน์ขั้นพื้นฐานสำหรับมือใหม่แล้วก็รับเขียนเพลงแต่งเพลงบันทึกเสียงนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองหรืออยากจะ หัดเล่นกีต้าร์ฝึกกีต้าร์ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้แล้วก็ติดตามผมได้ที่ช่องนี้นะครับ ครับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็เป็นในเรื่องของอายุการใช้งานของสายกีต้าร์ซึ่งมีหลายๆคนนั้นเข้าใจผิดนะครับโดยเฉพาะไอ้คำพูดที่ว่าสายกีตาร์ยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับเป็นคำพูดที่ผิดเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์เอามากๆเลยนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของสายกีตาร์นั้นมันมีอยู่นะฮะเพื่อนๆครับเพราะว่าสายกีตาร์ที่เราใช้เนี่ย เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆโดนเหงื่อโดนคลึงโดนโยกโดนดีโดนอะไรเข้าไปเนี่ย แน่นอนแหละว่า สภาพมันก็จะเสื่อมเสื่อมเสื่อมลงไปเรื่อยๆแล้วคำว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่กันแน่ยาวนานแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าตีเป็นชั่วโมงเนี่ยผมให้เต็มที่เนี่ยจริงๆเนี่ยประมาณร้อยชั่วโมงนะครับประมาณ100 ชั่วโมงแล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อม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 ไป ถ้าคิดเป็นระยะเวลาเนี่ยโอเค100 ชั่วโมงไม่ใช่ว่าเราเล่นรวดเดียว100 ชั่วโมงนะครับอาจจะตีไปเป็นประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่า2 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะค่อยๆเสื่อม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 ลงไปแต่มันก็อาจจะไม่ขาดสนิมอาจจะไม่กินนะครับแต่อายุการใช้งานของมันมันจะค่อยๆลดน้อยลดน้อยลงนะครับ เราสังเกตดูได้อย่างไรบ้างนะครับสังเกตได้ก็คืออาจจะเป็นกีตาร์โปร่งซะก่อนกีตาร์โปร่งเนี่ยเวลาเราเล่น เสียงโน้ตว่าโน้ตเบส สาย4 5 6เนี่ย เสียงมันจะไม่ใสกังวานนะครับเสียงมันจะทึบๆอั้นๆมันเหมือนกับว่าเราเอาผ้าเอาอะไรไปวางแตะไว้แล้วก็ดีด มันจะออกมาไม่เป็นโน้ตเท่าไหร่อันนี้ก็คืออาการหนึ่งนะครับส่วนกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์ไฟฟ้าจะสังเกตดูก็คือ ถ้าเราเล่นเทคนิคโซโล่การดันสายมันก็จะแข็งๆมันจะเสี่ยงมากกับการที่สายจะขาดนะครับแล้วก็การกัด pick จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เราอาจจะเคยเล่น harmonic ที่แตะนิดแตะหน่อยมันก็วิววิววิวแล้ว อันเนี้ยแต่ทำไมมันเข็นยากเหลือเกินนั่นก็สายกีตาร์เริ่มที่จะหมดอายุการใช้งานนี่คืออาการหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่น tapping จิ้มสายอย่างเงี้ยบางทีมันจะออกยากนิดนึง อันนี้ผมพูดถึงกีตาร์ไฟฟ้านะครับมันจะออกยากนิดนึงแต่ปัญหาใหญ่จริงๆที่เกิดขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโปร่งและไฟฟ้าก็คือความเพี้ยนของตัวโน้ตครับเพื่อนๆครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง fret ประมาณ fret ที่8ที่9ที่10ลงมาแต่ช่วงบนๆจะไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแต่การตีคอร์ด กีตาร์โปร่งหรือว่าเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเล่นบน fret ที่1ถึง3ถึง4ถึง5เนี่ยประมาณเนี้ยอาจจะเล่นคอร์ดนอก อันนี้อาจจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเวลาตีคอร์ดนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ขยับมาเล่นโน้ตที่มันอยู่อย่าง fret ที่9ที่10ลงมาอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ สมมติว่าผมเล่น F sharp minor fret ที่9บางทีไอ้โน้ต F sharp ของเราเนี่ยมันอาจจะ หย่อนลงมากลายเป็น F ซะงั้น วิธีการเช็คเนี่ยผมว่าหลายคนจะปวดหัวกับสายกีตาร์เก่าๆก็คือเวลาตั้งสายตั้งตรงดีนะ ตรงแนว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 อะไรเนี่ยโอเคตั้งกับ metronome ได้โอเคแต่ทำไมถึงพอเล่นโซโล่ยิ่ง fret ลึกๆเข้าไปนี่ทำไมมันเพี้ยนวะแล้วก็พยายามไปปรับกีตาร์ให้มันเข้าพอเล่นโอเคเล่นโซโล่ได้เข้าแล้วก็พอมาจับคอร์ด กลายเป็นว่าไม่ได้ซะงั้นหลายคนก็จะปวดหัวอันนี้ก็คือหนึ่งในปัญหาที่จะเกิดขึ้นเมื่อสายกีตาร์เราหมดอายุนะครับเพื่อนครับ เอาโอเคทิ้งท้ายไว้แล้วกันสำหรับวิธีการดูแลสายกีตาร์แบบง่ายๆขั้นพื้นฐานจริงๆนะครับที่จริงมันก็จะมีน้ำยาที่จะมาล้างทำความสะอาดถูกไหมฮะน้ำยาเฉพาะทางของมันเลยราคาก็น่าจะ 200-300 ขึ้นไปนะครับที่ผมเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีงบประมาณในตรงนั้นเราสามารถที่จะเอาผ้าแห้งๆนี่แหละเช็ดหลังจากเราเล่นกีตาร์โดยเฉพาะการเล่นต่อเนื่องกันนานๆเนี่ยเช็ดลูดเอาคราบขี้ไคลคราบต่างๆออกให้หมดนะครับลูดไว้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมลองมาแล้วก็จะเป็นน้ำมันแบบเป็น lemon oil หรือจะเป็น บัสโซ่ขัดเครื่องเงินเครื่องอะไรเงี้ยผมก็เคยลองก็ไม่มีผลอะไรกับกีตาร์เท่าไหร่นะฮะอันนี้ลองด้วยตัวเองแล้วก็แม้กระทั่งซันไลท์เนี่ยผมก็เคยเอามาทำความสะอาดกีตาร์นะ ก็ไม่เสียงมันไม่ได้ drop ลงนะฮะที่อยากให้เพื่อนได้ลองเอาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างยังไงก็ใครลองวิธีไหนก็เอามาแชร์กันได้นะครับอันนี้ก็คือสาระดีๆในเรื่องของสายกีตาร์นะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ใครที่ชอบเล่นกีตาร์ชอบดนตรีก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Biker สายดนตรีของผมด้วยนะครับ